สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ตัวต่อตัวกับกรุณา บัวคำศรีอยู่กับผมตัวลิตเติ้ลและตัวพี่นาครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพร้อมกับข่าวลุงพล
<laughs> ข่าวใหญ่มากๆเลยพี่นา
ข่าวใหญ่มากๆ <laughs> เข้าเรื่องเลยดีไหมเพราะว่าวันนี้วันที่เราอัดรายการเนี่ยคือวันที่
วันที่สอง
2คือเป็นวันที่ลุงพลถูกออกหมายจับ
อืม
ตั้งแต่กลางคืนแล้วแต่ว่า
ใช่เขาเพิ่งมาจับตอนเช้า
แต่บางสื่อก็บอกใช้คำว่ามอบตัว
จริงๆเราไม่
ที่อยากคุยเรื่องลุงพลเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะ ลิตเติ้ลรู้สึกไงเอาจริงในฐานะคนเสพสื่อ
รู้สึกว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง <laughs> คือแบบทำไม
จุดไหนคืออะไร
มันดูเละเทะมากเลยอ่ะจากแบบจากคดีเล็กๆที่ว่ามีเด็กตายแล้วมันก็กลายมาเป็นเรื่องของการเป็นเน็ตไอดอล
อะไรเละเทะ
หมู่บ้านกลายเป็นแหล่งที่แบบพวกบรรดายูทูบเบอร์เข้าไปทำเงินกัน
มีครูพาเด็กไปทัศนศึกษาด้วยจ้า
เออใช่แล้วก็มีคนบริจาคให้สร้างวัดสร้างศาลาแล้วสุดท้ายก็จะหักมุมว่าเอาเขาเป็นฆาตกรจริงๆเหรอนี่คือเหมือนนิยายเลยพี่นา
เรามาถึงจุดนี้ได้ไงแปลว่าอะไร
คือปกติข่าวบ้านเราอะนะมันก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์อยู่แล้วนะแต่หนูว่าข่าวเนี้ย เซอร์ไพรส์แล้วก็สนุกสุดเท่าที่ตามมา
สนุกแสดงว่าลิตเติ้ลชอบเหรอ
ก็ไม่เชิงชอบหรอกพี่นาแต่หมายถึงมันก็บันเทิงอ่ะ
พี่นะคือดูข่าวนี้เอาพูดตรงๆนะในฐานะคนดูทนดูไม่ได้
อืม อืม
คือในแง่ของความลึกลับซับซ้อนของคดีเนี่ยอันนี้พี่สนใจ ว่า มันคนร้ายวางแผนยังไงทำไมมูลเหตุการฆาตกรรมเพราะว่าข่าวฆาตกรรมข่าวอะไรพวกนี้มันไม่ใช่แค่ข่าวมันคือสิ่งที่สะท้อนถึงเรื่องของ สภาพสังคมจิตใจของมนุษย์มันเป็นสังคมวิทยามนุษยวิทยาแบบหนึ่งถ้าเราศึกษาในแง่นั้นนะ
อืม
แต่ที่บอกว่าเหนื่อยเนี่ยเพราะว่า มันออกนอกลู่นอกทางไปแบบหาทางกลับคือไปดาวอังคารแล้วยังหาทางกลับไม่ได้อะ
เออ จนเราลืมไปเลยด้วยซ้ำว่าเขาสืบเรื่องน้องชมพู่อยู่เนาะบางครั้ง
ถูกต้องคือประเด็นที่ว่าที่อยากจะพูดก่อนจะเข้าเรื่องของเราวันนี้นะก็คืออยากจะพูดคำนี้ คำว่า beauty privilege beauty แปลว่าสวย privilege แปลว่าสิทธิพิเศษ กรณีลุงพลพี่นั่งคิดตั้งแต่เช้าแล้วว่าถ้าลุงพลหน้าตาไม่ดีอ่ะ มันจะมาถึงวันนี้ไหมมันจะมาถึงวันที่สื่อแห่ไปมียูทูบเบอร์
อืม
แล้วก็ยกแกเป็นเน็ตไอดอลไปโฆษณาไปร้องเพลงเต่างอยเต่าไม่งอยอะไรมันจะถึงจุดนั้นไหม
ก็ไม่อ่ะ
ถ้าสมมติว่าลุงพลหน้าตาแบบว่าหน้าตาแบบ หน้าตาแย่ๆไม่ได้เรื่อง
ก็จริงครับพี่ทาน
จริงไหม
เพราะว่าหน้าตามีส่วนสำคัญที่ทำให้คนเห็นใจ
แล้วมันก็เป็นถ้าอีกแง่หนึ่งนะถ้าเราศึกษาเรื่องนี้แบบคนนอกนะ เราจะ พี่ว่าปรากฏการณ์นี้น่าสนใจ น่าสนใจว่าทำไมคนจำนวนหนึ่งหรือจำนวนมากเนี่ยมอง เรื่องนี้แบบนี้แทนที่จะมองว่ามันเป็นข่าวฆาตกรรมเราจะต้องค้นหาสาเหตุต้องค้นหาความลึกลับซับซ้อนของคดีของจิตใจของคนทำหรือผลกระทบกับครอบครัวแต่ว่าเราไปโฟกัสอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีเลยอย่างเช่นชอบร้องเพลงชอบกินอะไรไปโฆษณาอะไรเงี้ยคือเราก็ตามข่าวต่างประเทศมาเยอะนะไม่เคยเห็นมันออกนอกลู่นอกทางอย่างนี้มาก่อนในชีวิตอะ
อืม เออแปลกเนาะ
แปลกมากน่าศึกษาเป็นปรากฏการณ์ที่นักมนุษยวิทยาและสังคมวิทยาน่าศึกษามากแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิด หน้าตาไม่ดีเนี่ยมันจะมาถึงจุดนี้ไหมตกลงเราคุยเรื่องอะไร
เราไม่ได้มาคุยเรื่องลุงพลพี่นะเรา
กลัวตกกระแส กลัวตกกระแสเราคุยเรื่องก็ลิตเติ้ลกับเราเนี่ย <laughs> ก็จะตกลงกัน <laughs> ว่าเอ๊ะเราจะทำเรื่องอะไรกันพี่นาบอกอาทิตย์นี้พี่นาอยากพูดเรื่องนี้ต่อจริงๆทำใน Podcast ไปแล้วแต่ว่า มันข้อมูลยังไม่ครบรอบด้านคือเรื่องโควิดนั่นแหละ
อืม
วกไปวนมานานเหลือเกินกรุณาพูดอะไรไม่รู้เรื่องวันนี้เอาเรื่องโควิดนั่นแหละเพียงแต่ว่า โควิดวันนี้ที่เราจะคุยเนี่ยเราจะคุยถึงเรื่องของ ทฤษฎี สมคบคิด
หรือเปล่าด้วยนะ
หรือเปล่าด้วยนะ ทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับโควิดเนี่ย เด่นๆจะมีอยู่อันหนึ่งก็คือโควิดมันหลุดมาจากแลบ
แล้วก็เน้นว่าเป็นแลบจีนด้วยนะที่เขาคิดกัน
แต่ว่าที่ลิตเติ้ลพูดว่ามันจะเป็นทฤษฎีสมคบคิดหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าโอกาสที่มันจะกลายเป็นเรื่องจริงมันมีอยู่ เอางี้ ข้อมูลที่เราได้หมดในวันนี้เนี่ยพี่นาก็อ่านมาจากวารสาร ทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์อย่างเช่น The Lancet The Nature ซึ่งก็เป็น High Class High End Scientific Paper นะแล้วก็ อ่านจากพวก New York Times อ่านจาก Financial Times แล้วก็ดูปะติดปะต่อเรื่องราวกันเพื่อที่จะ คุยกันวันนี้ว่าทำไม ทฤษฎีที่โควิดหลุดจากแลบเนี่ย มันยัง alive มันยังไม่ตาย
อืม
มาเริ่มตรงนี้ก่อนลิตเติ้ล คือตอนที่โควิดเกิดเนี่ย มันมีสองทฤษฎี ทฤษฎีแรกก็คือว่ามันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แปลว่าอะไร
แปลว่าไวรัสมันวิวัฒนาการต่อยอดมาจากไวรัสเดิมที่มันมีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมจริงๆหนูเข้าใจถูกไหม
ก็คือในกรณีนี้เขาสงสัยค้างคาว
อืม
ว่าไอ้ไวรัสโควิดเนี่ย มันอยู่ในค้างคาวแล้วปรากฏว่ามันทำ อีท่าไหนก็ไม่รู้มนุษย์ไปกวนหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อืม
มันก็ลงเอยมาอยู่ในมนุษย์ แต่ว่า มันก็จะมีการ mutate หรือว่าการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของตัวเองก่อนจะมาถึงมนุษย์
อืม
ทีนี้โดยปกติเนี่ยไวรัสในอดีตที่เราเจอไม่ว่าจะเป็น SARS หรือ MERS เนี่ย เขาหา ต้นตอได้ อย่างกรณีของ SARS เนี่ยก็เกิดจากค้างคาวเหมือนกัน แล้วก็มาที่ชะมด แล้วก็มาที่คน
อืม
สิ่งที่นักไวรัสวิทยาทำก็คือว่าพอมาอยู่คนแล้วเนี่ยเขาอยากจะรู้มันมาจากไหนเนี่ยเขาก็จะ trace back ไป ค้นหาไปที่ต้นตอแล้วก็เจอ อาจจะใช้เวลา 2 เดือน 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี แต่กรณี SARS เนี่ยเจอ MERS ก็เจอ ปัญหาก็คือโควิดเนี่ย มันหาไม่เจอ
อืมซึ่งผ่านมา1 ปีครึ่งแล้ว
1 ปีครึ่งแล้วหาไม่เจอ เขาก็เลยบอกว่า เอ๊ะหรือมันจะหลุดมาจากแลบ เพราะว่ามันมีบางส่วนของไวรัสเนี่ยที่มันไม่เจอในธรรมชาติอะ
อืม
มันเป็นการตัดต่อหรือเปล่า แล้วทฤษฎีนี้มีน้ำหนักมากขึ้น คือปกติลิตเติ้ลก็รู้จักพี่ ว่าพี่ไม่ค่อยเชื่อไอ้เรื่องทฤษฎีสมคบคิดเท่าไหร่ <laughs> แต่นี้ค่อนข้าง obsess ว่าอ่าน นั่งดูนั่งอ่านเยอะ
อืม
แม้กระทั่ง WHO ที่ส่งทีมเข้าไปตรวจสอบเมื่อต้นปี แล้วก็ออกมาแถลงข่าวเนี่ยผอ. WHO บอกว่า every scenario is still on the table แปลว่าอะไร
Hypothesis is extremely unlikely
แปลว่าทฤษฎีที่
and
1 และ
to explain the introduction of the virus into the human population.
ทฤษฎีที่ 2 ทั้ง 2 ทั้ง 3 ทฤษฎีเนี่ย ยังอยู่บนโต๊ะยังไม่มีการสรุปว่าตกลงมันเป็นยังไง เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าโอกาสที่จะหลุดจากแลบเนี่ยมันมีน้อยมาก แต่ว่าไม่ได้แปลว่า
อืม
มันตายแล้ว
ไม่ได้แปลว่ามันไม่ใช่
มันก็กลายมาเป็น
And
เรียก
to explain the introduction of the virus into the human population.
Talk of the Town อาจจะใน หมู่ของบรรดานักวิทยาศาสตร์ นักไวรัสวิทยา แล้วก็
And
สำนักข่าวบางสำนักที่เขาสนใจเรื่องนี้หลังจากที่ผู้นำสหรัฐโจไบเดนสั่งให้หน่วยข่าวกรอง หาข้อมูลเพิ่มเติม พี่ก็ไปนั่งอ่าน ปรากฏลิตเติ้ลเรื่องนี้เนี่ย ถ้าเป็นหนังก็ได้เลยนะ
อืม
วันนี้ลิตเติ้ลไม่พูดอะไรเลยเหรอ
แต่ว่าถูกกำลังตั้งใจฟังอยู่นะ
เพราะว่า
อยากรู้ทำไมไบเดน ถึงต้องจุดประเด็นนี้ขึ้นมาอีกครั้งนะพี่นะ
ทำไมไบเดนถึงจุดประเด็นแล้วไบเดนบอกว่าหน่วยข่าวกรองสหรัฐรวมถึงหน่วยข่าวกรองของอีก
อืม
6 ชาติ
อืม
อย่างสหราชอาณาจักร แล้วก็ประเทศบางประเทศใน EU เนี่ย
อืม
มีข้อมูล
เพราะว่าประเด็นอนามัยโลกไปตรวจมันก็จบไปตั้งแต่มีนาคมแล้วด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
นี่มันก็3 เดือนแล้วนะ
คนสงสัยว่าแล้วหน่วยข่าวกรองสหรัฐเนี่ย มันเข้าไปเกี่ยวอะไร
แปลว่าเขาต้องได้อะไรมาเหรอ
คือมันมีคน make connection ก็คือด็อกเตอร์ไม่ใช่ด็อกเตอร์เขาไม่ใช่หมอ นิโคลัสเวด ไป Google ดูเนี่ย คนนี้เคยเป็นบรรณาธิการด้านวิทยาศาสตร์ของ New York Times แล้วก็เป็นคนที่เขียนบทความลงใน The Nature เรื่องต้นกำเนิดของโควิด
อืม
คือนิโคลัสเวดเนี่ยบอกว่า ทฤษฎีเรื่องที่ไวรัสโควิดหลุดมาจากแลบเนี่ยยังไม่สามารถ ฆ่าให้ตายได้ ยังต้องเอามาถกเถียงกันอยู่ คือเขายกเหตุผลอย่างนี้บอกว่า อันที่หนึ่งเพราะว่าไอ้ทฤษฎีแรกก็คือทฤษฎีที่ว่ามันมาจากธรรมชาติเนี่ย มันยัง ไม่มีผลยืนยัน 100% สมบูรณ์ถ้าเกิดคุณมีผลยืนยัน 100% สมบูรณ์ว่ามันมาจากธรรมชาติก็คือหาต้นตอเจอเนี่ยอันนั้นเนี่ยแลบถึงจะตัดทิ้งไปได้ ตราบใดที่อันที่หนึ่งยังไม่สมบูรณ์เนี่ยอันที่สองไม่ควรตัดทิ้ง แล้วมันมีเหตุผลรับรองอันที่สองเพราะอะไรคือนิโคลัสบอกว่า โอกาสที่มันจะหลุดจากแลบแล้วเขาใช้คำว่าเป็นอุบัติเหตุคือไม่ได้จงใจ เนื่องจากถ้าเราไปดู การทำงานของนักไวรัสวิทยาทั่วโลกเนี่ยเขาจะมีชุมชน community ของเขา แล้วสังเกตหลังๆจะมีนักไวรัสวิทยาหลายคนเยอะขึ้นหลังจากไบเดนออกมาสั่งให้หน่วยข่าวกรองตรวจสอบเนี่ยมีนักไวรัสวิทยาเยอะขึ้นที่ออกมาพูดว่าเราควรจะตรวจสอบมากขึ้นเรื่อง ไวรัสหลุดจากแลบเพราะว่าไอ้ศูนย์ไวรัสวิทยาที่อู่ฮั่นเนี่ย ได้รับเงินสนับสนุน จากรัฐบาลสหรัฐคือก่อนอื่นต้องเล่าเรื่องศูนย์ไวรัสวิทยาที่อู่ฮั่นก่อน คือที่นั่นเป็นศูนย์ศึกษาเรื่อง ไวรัสวิทยาโดยเฉพาะโคโรนาไวรัสที่สำคัญมากของโลก ทำไมไปอยู่ที่นั่นน่ะ
เพราะว่าแถวนั้นมันมีถ้ำแล้วมันมีค้างคาวอยู่คือค้างคาวอ่ะมันจะมีโคโรนาไวรัสอยู่ในตัวแล้วก่อนหน้านั้นซาร์ก็มาจากค้างคาวนี่แหละพี่นา
เพราะฉะนั้นอู่ฮั่นเนี่ยไอ้ Virology Center ที่อู่ฮั่นเนี่ยเป็น ศูนย์การศึกษาโคโรนาไวรัสที่สำคัญของโลก
อืม
แล้วเนื่องจากไอ้ภัยที่เกิดขึ้นจาก พวกไวรัสต่างๆมันเป็นภัยคุกคามต่อมนุษยชาติเพราะฉะนั้นไม่มีพรมแดนแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่า รัฐบาลสหรัฐโดย National Institute of Health ก็คือสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐเนี่ยเขาจะมี budget แต่ละปีเนี่ย ให้กับ หน่วยงานที่ทำงานเรื่องของไวรัสวิทยา แล้วก็เงินจำนวนมากจำนวนนึงเนี่ยถูกส่งไปให้คนนี้ ก็คือดร.ปีเตอร์ ดัสแซก เขาเป็น President หรือว่าประธานของหน่วย เขาเรียกเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรที่ชื่อ Eco Health Alliance เป็นองค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับไวรัสวิจัยเกี่ยวกับไวรัสทั่วโลกเนี่ยมาทำงานประเทศไทยด้วยนะเพราะแถวนี้มันทำเยอะค้างคาวเยอะ
อืม
ทำงานเกี่ยวกับเรื่องไวรัสเนี่ยมาเป็น20 ปีแล้ว งานที่เขาทำเนี่ยเป็นเรื่องของสุขภาพล้วนๆก็คือพยายามจะวิจัยศึกษาพฤติกรรมของไวรัสต่างๆ เพื่อที่จะคาดการณ์ หรือทำนายว่า ไวรัสตัวไหนที่มันมีโอกาสจะแพร่จากสัตว์มาสู่คนบ้าง คือนักวิทยาศาสตร์เขามองไปข้างหน้า
อืมจะได้ป้องกันได้
จะได้ป้องกันได้ทีนี้องค์กรเนี่ยได้รับเงินสนับสนุนจำนวนมากจากสถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐของรัฐบาลสหรัฐ
อ่าฮะ
แล้ว คือทุกคนมีตัวตนไป Google ดูดร.ปีเตอร์ก็มีตัวตนแล้วก็มาทำงานอยู่แถวๆประเทศไทยแถว
อืม
Southeast Asia ก็หลายครั้ง
อ่า
เขาก็ได้เงินจาก เนี่ยองค์กร สถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐเนี่ย แล้วก็เงินจำนวนหนึ่งเนี่ย น่าจะสักไม่นานมานี้เนี่ยเอาไปให้ สถาบันไวรัสวิทยาที่อู่ฮั่นทำวิจัย
เกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อศึกษาหาว่าตัวไหนในอนาคตที่น่ากลัว
ใช่ใช่คือ แล้วมันจะมีอีกคำหนึ่งที่เราอยากจะพูดถึง คนอาจจะถามว่าแล้วเขาศึกษายังไง มันมีวิธีหนึ่งที่เขาศึกษาว่าในอนาคตไวรัสตัวไหนจะเป็นอันตรายก็คือเขาจะเอาไวรัสเนี่ยมาตัด ต่อ พันธุกรรม มันจะมีศัพท์คำหนึ่งที่เขาเรียกว่า gain of function เป็นโปรเจกต์ใหญ่ในสหรัฐ gain of function project เนี่ย ก็คือการปรับแต่งบางส่วนของไวรัสให้มันมีความเก่งกาจมากขึ้น คือเป็นงานของนักไวรัสวิทยาที่เขาจะเอาแบบไอ้ตัว A ตัว B แล้วก็คาดว่าถ้าเกิดตัว
อืม
B มันเปลี่ยนอย่างนี้เราเอา spike protein เข้าไปในตัวนี้แล้วดูว่ามันจะมีพฤติกรรมยังไงเผื่อในอนาคตมันมีไอ้ตัวนี้มี
อ๋อ
spike protein เข้ามาแล้วเราจะได้หาวัคซีนถูกหายาถูก
อ๋อ คือเขากำลังเลียนแบบตามธรรมชาติใช่ไหมที่ว่าไวรัสตัวนี้มาเจอกันแล้วมันเกิดเป็นตัวใหม่ขึ้นมา
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ นิโคลัสเวดเนี่ยพูดถึง ลักษณะของไอ้ตัวโควิดเนี่ยว่ามันมีจุดหนึ่ง ซึ่งมันหาไม่เจอในธรรมชาติ มันเรียกว่า cleavage site อะไรสักอย่างที่จำไม่ได้ถนัดก็ไม่พูดเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วกันเราไม่เชี่ยวชาญแต่ว่านี่คือข้อสังเกตของเขา ทำให้มันเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงหาลักษณะของอีโควิดไม่ได้ในธรรมชาติอันนี้เขายังไม่ได้ฟันธงว่ามันมาจากแลบเพียงแต่ว่าเขาตั้งข้อสังเกตว่าไอ้ไวรัสตัวนี้มัน มีความแปลกยังไง แล้วเขาก็เรียงไทม์ไลน์ เหตุการณ์ซึ่ง เขาบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐ แล้วก็องค์กรของดร.ปีเตอร์ก็คือ Eco Health Alliance ซึ่งให้เงินสนับสนุน สถาบันวิจัยไวรัสในอู่ฮั่นดร.ฉีที่เป็นผอ.เนี่ย ดร.ฉีเนี่ยเคยมา ทำวิจัยเกี่ยวกับไวรัสในสหรัฐด้วยคือ community เขาเนี่ยเขาจะแบบรู้จักกันหมดเขาจะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยไม่ได้เพื่อที่จะทำลายล้างมนุษยชาติแต่ว่ามันเป็นงานวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งที่เขาจะต้องมองไปข้างหน้าทีนี้เขาบอกว่าตอนที่พอมันเกิดโควิดขึ้นเนี่ย
อืม
ดร.ปีเตอร์เนี่ยทำหนังสือออกมาซึ่งสามารถ Google ได้เขาชี้แจงกับ WHO แกเป็นคณะกรรมการของ WHO ในการลงไปอู่ฮั่นด้วยนะ บอกว่า ให้เงินกับสถาบันไวรัสอู่ฮั่นจริง แต่ว่าไม่มีความเกี่ยวข้องแล้วก็ยืนยันว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้หลุดจากแลบ คือปฏิเสธตั้งแต่ตอนนั้นทีนี้ข้อสังเกตที่คนมีตอนนี้เนี่ยคือตัวละครเนี่ยมันมีอยู่จริง
อืม
แล้วไทม์ไลน์มันมีอยู่จริง แล้วอีกอันที่ทำให้เขาเชื่อว่าทฤษฎีอันนี้มันยังไม่ควรตัดทิ้งเพราะว่าก่อนหน้าที่จะพบผู้ป่วยรายแรกในอู่ฮั่นจำได้ไหม
จากตลาด
มี นักวิทยาศาสตร์3คน เป็นเจ้าหน้าที่ใน ไอ
นี่อ่าฮะ
สถาบันไวรัสเนี่ยล้มป่วย3 คน
ก่อนหน้าที่จะมีเคสในตลาดด้วยซ้ำ
ก่อนหน้าจะมีเคสในตลาด
อืม
เขาก็เลยคิดว่าถ้าเกิด fact มันเป็นอย่างนี้ไทม์ไลน์เป็นอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะหลุดจากแลบมันก็มีอยู่เราไม่ควรตัดทางนี้ทิ้ง
อืมก็ดูมันหลายปัจจัยนะพี่นาความเป็นไปได้ของมันเนี่ย
ใช่ ใช่ทีนี้ถามว่าไอ้ gain of function ที่ วิธีการปรับแต่งให้ไวรัสมันมีความเก่งกาจมากขึ้นเนี่ย มัน controversial พอสมควรเพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยโครงการนี้เคยถูกระงับในสหรัฐสมัยประธานาธิบดีโอบามาเพราะตอนนั้นเขาคุยกันว่ามันอันตรายเกินไป สมมุติว่ามีการปรับแต่งให้มันเก่งกาจขึ้นแล้วมันหลุดออกมาเนี่ย จะทำยังไง
อืม
แล้วก็ เอามาทำอีกครั้งในสมัยของรัฐบาลทรัมป์เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า gain of function มันถึงเป็น keyword ของคนที่สงสัย ในทฤษฎีว่ามันหลุดมาจากแลบ ทีนี้ถามว่า คือพี่อ่านบทความของนิโคลัสเวดเนี่ยเขาก็อธิบายว่า เนี่ยนี่มันคือ scenario ที่อาจจะเกิดขึ้น ก็คือสถาบันวิจัยอู่ฮั่นเนี่ย ทำการศึกษาเกี่ยวกับไวรัสบางตัวอยู่ แล้วก็มีการทำไอ้ gain of function แต่ปรากฏมันหลุดออกมา
อืม ด้วยอุบัติเหตุ
ด้วยอุบัติเหตุถามว่ามันมีโอกาสไหมเขาบอกมันมีเพราะว่าในแลบเนี่ย ลิตเติ้ลอ่านมาบอกว่าในอู่ฮั่นในสถาบันไวรัสวิทยาแลบเนี่ยเป็นระดับ4
เป็นระดับสี่นี่คือสูงสุดนะการป้องกันสูงสุด
คือมันจะมี 1 2 3 4 สถาบันไวรัสระดับหนึ่งก็คือถ้าเกิดงานวิจัยที่ทำในระดับหนึ่งเนี่ยคือมันไม่อันตรายไม่ต้องมี
ใช่
protective gear ไม่ต้องมีเสื้อผ้าที่เหมือนมนุษย์อวกาศ
อืม
ระดับ2ก็เข้มขึ้นมานิดนึง ระดับ2นี่ก็อาจจะเป็น หน้ากากอนามัยมีถุงมือแต่ระดับ3นี้ต้องป้องกันเยอะขึ้นระดับ4เหมือนที่เราเห็นในหนัง Infectious อ่ะ
ใช่ มันต้องมีห้องปิด มันจะต้องมีแบบชุดที่เหมือนชุดนักบินนะพี่นา แล้วมันจะต้องมีท่อต่อออกซิเจน มันจะต้องมีระบบที่แบบทำลายทำความสะอาดได้ทันที เหมือนในหนังเลย
แล้วในหนัง Infectious เนี่ยที่เขาใส่ชุดอวกาศเนี่ยปรากฏว่ามีนักวิจัยโดนไวรัสเพราะว่าชุดมันฉีกใช่ไหม
อืม
เพราะนั้น นิโคลัสเวดก็เลยอธิบายว่าอุบัติเหตุแบบนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ แล้วเขาบอกว่าดรฉีซึ่งเป็นผอ.ของสถาบันไวรัสวิทยาก็อธิบายว่า ใน สถาบันไวรัสวิทยาอู่ฮั่นเนี่ย การวิจัยจำนวนมากเนี่ยทำแค่ระดับ2กับ3คือไม่ถึงระดับ4
อ๋อแหมแต่มันก็ประจวบนะที่ไอสถาบันที่การป้องกันสูงสุดเนี่ยไปอยู่ในอู่ฮั่นพอดี และในอู่ฮั่นก็เป็นจุดแรกที่พบโควิดด้วยเนาะ โอ้
เขาถึงบอกว่าเขายังไม่อยากจะตัดตรงนี้ทิ้งไปทีนี้ มาตอบคำถามว่าแล้วหน่วยข่าวกรองสหรัฐรู้ยังไงก็ทำไมจะไม่รู้ไม่มีข้อมูลก็ในเมื่อคนที่ให้เงินเนี่ยก็คือสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐซึ่งสังกัดกระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องส่งข้อมูลทุกอย่างว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการวิจัยไวรัสวิทยาเนี่ยเงินไปอยู่ตรงไหนบ้างแล้วทำอะไรอยู่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสหรัฐมีข้อมูลชุดหนึ่งอยู่แต่ว่ามันยังไม่เห็นภาพทั้งหมดจิ๊กซอว์มันขาดขาดหายไปทรัมป์ตอนนั้นเนี่ยก็เลยพูดพี่คิดว่าตอนนั้นที่ทรัมป์พูดเนี่ยก็คงจะมีข้อมูลอยู่พอสมควร
อืม
เพียงแต่ว่ามันไม่100%แกก็เลยพูดแบบแย่ๆมาแบบนั้น
ไม่น่าล่ะ
ทีนี้พอทฤษฎีแรกเนี่ยมันพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันจริงหรือไม่จริงไบเดนก็เลยสั่งหาข้อมูลเพิ่มเพื่อที่จะ เอาหาข้อมูลให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อที่เราจะได้ตัดทฤษฎีที่สองทิ้ง ก็คือหลุดจากแลบอ่ะมันจะได้ไม่ต้องมาเถียงกัน
อืม
หรือถ้าเกิดมันจริงเนี่ยเราจะได้รู้ว่ามันคืออะไรทีนี้คำถามที่ว่าทำไมหน่วยข่าวกรองสหรัฐเนี่ยก็เพราะว่ามันมีบางส่วนที่มาเกี่ยวข้องกับรัฐบาลสหรัฐ นักวิจัย WHO จำได้ไหมลิตเติ้ลเขียนข่าวนี้เรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐเปิดเผยข้อมูลที่ตัวเองมีอยู่
จำได้จำได้ที่ตอนนั้นแกออกมาคนเดียวสวนกับทีม
ใช่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของจีนมันเรื่องของสหรัฐด้วยสหรัฐมีข้อมูลบางอย่างอยู่
อย่างนี้แกต้องส่งทีมชุดใหม่ไปอู่ฮั่นไหมเนี่ย
ก็คงส่งไปแต่ว่าพี่คิดว่าไอ้ที่มันหาไม่เจอเนี่ยจะเป็นจีนหรือเป็นสหรัฐเนี่ยก็คงไม่อยากให้เจอ
อืมแล้วมันก็ผ่านเวลามาตั้งปีแล้วนะพี่นา
ใช่แต่ประเด็นมันก็คือว่าตราบใดที่ ทฤษฎีแรกมันยัง พิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นเรื่องจริงอ่ะไอ้ทฤษฎีที่เรียกว่าสมคบคิดว่ามันออกจากแลบเนี่ยมันก็ยังจะล่องลอยต่อไปมันยังไม่ตายง่ายๆ
งั้นแปลว่าถ้าเราใช้คำว่าทฤษฎีสมคบคิดก็อาจจะไม่ถูก
ไม่ถูกเพราะว่าทฤษฎีสมคบคิดคือ
มันต้องแบบ
เหมือนคิดไปเองฮะ
เออหลักลอยแบบไม่มีมูลความจริงหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอก
อืมที่มันเคยมีไวรัสหลุดออกจากห้องแลบ
เรายังไม่ได้พูดว่ามันหลุด
อ๋อใช่
แต่ว่า มันเคยมีไวรัสหลุดจากห้องแลบมาก่อน
<laughs> มี
มีหนหนึ่งพี่นาตอนสมัยที่คบกับสามีใหม่ๆอ่ะเขาประจำการอยู่ที่มาเบิร์ก
จริง
ตอนที่พี่ไปมาเบิร์กที่เยอรมนีนะ เราก็แบบเอ้ยเมืองอะไรอ่ะ เคยได้ยินชื่อคุ้นๆแล้วก็มีมหาลัยมีศูนย์วิจัยเต็มเลยไปค้นดูอ๋อมาเบิร์กนี่มันเป็นที่ตั้งของสถาบันวิจัยเกี่ยวกับเรื่องไวรัส ใหญ่มากแล้วมันเคยมีไวรัสหลุดมาจากแลบเว้ยที่นั่นน่ะมาเบิร์กไวรัส
ๆอืม อืม เออคุ้นๆแล้วตอนนั้นเป็นไงบ้างพี่นา
คุณมะ พี่ไม่เกิดไม่ทัน
<laughs>
<laughs> นานมาแล้ว
อืม
มันออกมาจากลิงที่เขามาจากแอฟริกาจะเอามาทำวิจัยอ่ะแล้วก็มันหลุดออกมา แล้วก็กลายเป็นไวรัสระบาด
อ๋อ อันนี้ก็มีคล้ายๆกันอันนี้เป็นไข้หวัดใหญ่ H1N1
H1N1 เกิดขึ้น
เกิดขึ้นตอนช่วงปี 1977
เออ
คือตอนนั้นเนี่ยไวรัสเนี่ย หลุดออกมาจากห้องแลบของจีนและโซเวียตซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขากำลังอยู่ระหว่างการผลิตวัคซีน
เออ เออ
ปรากฏว่าไวรัสก็แพร่กระจายไปทั่วโลกเลยพี่นะแต่ว่าโชคดีที่ตัวที่หลุดออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ตัวร้ายแรง
อือฮะ
คือมันทำให้คนป่วยไม่มากแล้วก็คนตายไม่เยอะ
แต่ว่าที่เรามาพูดเนี่ยเพื่อที่จะให้ดูว่า โอกาสที่ไวรัสจะหลุดจากแลบมันมีไหมมันมี
อืม มีอีกอันหนึ่งที่อยากเล่าคือฝีดาษ
อืม
คือฝีดาษเนี่ยเป็นโรคที่หายไปจากมนุษย์แล้วนานหลายปีแล้วตั้งแต่เรามีวัคซีนแต่ว่า ที่ผ่านมาเนี่ยตามสถาบันเนี่ยเขายังมีตัวเชื้อไวรัสอยู่ไว้ศึกษา
อืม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 
ทีเนี้ยฝีดาษเนี่ยเป็นเคสที่หลุดออกมาจากแลบที่อังกฤษเนี่ยบ่อยมากคือ3รอบในช่วงปี 19 มันเป็นอุบัติเหตุพี่นาช่วงปี1963ถึง1978คือบางครั้งมันก็เกิดจาก
มันหลุดมาได้ยังไง
เจ้าหน้าที่ที่แบบไม่ได้ระมัดระวังมากพออย่างเงี้ยอย่างเคสแรกเลยนะปี1972ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เขากำลังเพาะเชื้อในไข่ไก่อยู่เนี่ยเหมือนการป้องกันมันไม่มากพอตัวเขาก็เลยติดเชื้อ
อืม อย่างที่เราบอกเนี่ยในแลบเนี่ยมันมี4ระดับเนาะ
เพราะ ใช่
แล้วบางทีเนี่ย เท่าที่พี่อ่านดูเนี่ยเขาบอกว่าบางที นักไวรัสวิทยาบางคนเนี่ยไม่อยากจะไปถึงระดับ4เพราะว่า มันทำงานท่ามกลางแบบว่าเหมือนชุดอวกาศแล้วมีไออะไรอยู่บนหัวแล้วก็เคลื่อนย้ายไปก็ต้องแบบว่ามันออฟมันแบบมันเบลกี้อ่ะ
อืม ใช่แล้วมันบางทีมันก็เป็นแบบ human error อะมันเกิดขึ้นได้อย่างเคสเนี่ยเจ้าตัวติดเชื้อแล้วก็ทำให้คนในศูนย์ติดเชื้อไปด้วย
ใช่ใช่เออ อ่า
ก็เลยหลุดแพร่กระจายออกมาแล้วก็จะมี โรคซา
อ่า
โรคซานี่ก็หลุดออกมาจากแลบ6ครั้งตั้งแต่ปี2003
จริงเหรอ
6ครั้งมี 4ครั้งเนี่ยหลุดจากแลบในกรุงปักกิ่งอีก1ครั้งจากสิงคโปร์และอีก1ครั้งจากไต้หวัน แต่ว่า ไม่มีอะไรน่ากังวลมากเพราะว่าเขาแบบ
คือไอ้โรคซาร์สเนี่ย นักไวรัสวิทยาเนี่ยเขาสามารถ trace back ไปได้ว่ามันเกิดจากธรรมชาติก่อนจะอยู่ใน lab
อืม
คือที่มันอยู่ใน lab เนี่ยเพราะว่าเขาเอามามันศึกษา
ใช่
แต่ว่ามันมีหลักฐานที่ชี้เลยว่ามันเกิดจากค้างคาวแล้วก็มาชะมดเสร็จแล้วก็มามนุษย์แต่ว่าตอนซาร์สที่มันมาจากธรรมชาติเนี่ยปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ย ตอนแรกมันมีความรุนแรงแล้วก็ระบาดแล้วต่อมามันก็อ่อนกำลังลงเรื่อยๆ
ซาเนี่ยเป็นตัวก่อนหน้าของโควิดที่เราเจออยู่นะ
ใช่ใช่ก็คือซาโควิด1ไอ้ที่เราเจอโควิด2เนี่ยไอ้โควิด -19 เนี่ยคือซาโควิด2
ใช่
มันตระกูลเดียวกัน ทีนี้เขาบอกว่า ข้อสังเกตอันหนึ่งที่นิโคลัสเวดเขาพูดถึงเนี่ยก็คือว่าอย่างตอนเจอซาร์สหรือเจอเมอร์สเนี่ยที่เขา trace back ไปได้ว่ามันมาจากธรรมชาติเนี่ย ไอ้ทั้งสองตัวเนี่ยมันดูเหมือนมันจะรุนแรงในช่วงแรกๆแล้วมันก็อ่อนแรงลงอย่างเรื่องซาร์สเนี่ยเขาคิดวัคซีนมาด้วยแล้วก็ไม่ทันได้ใช้เพราะว่ามันหายไปก่อน
เพราะว่าเชื้อมันอ่อนไปก่อน
แต่กับโควิดเนี่ยปรากฏว่า มันเหมือนมันปิดจุดอ่อนทั้งหมดของพลพรรคที่เกิดขึ้นมาล่วงหน้าเลยคือมัน perfect มันสมบูรณ์มาก
อืม
จนกระทั่งเขาไม่สามารถจะตัดความเป็นไปได้ที่มันถูก ทำให้ มีความเก่งกาจมากขึ้นที่เราพูดมาก่อนหน้านี้ก็คือคำว่า gain of function
อ๋อก็คือจะบอกว่าการที่มันเก่งเกินไปเนี่ยมีแนวโน้มว่ามันไม่ได้มาจากธรรมชาติ
ใช่ ใช่ ถูกต้องเพราะว่ามัน คือไอ้ตัวโควิดที่ไอ้ตัวโควิดอย่างซาร์สโควิดซาร์ที่มาจากธรรมชาติเนี่ยมันจะมีลักษณะอะไรบางอย่าง
อืม อืม
ที่มันจะไม่แสบเท่านี้
คืออย่างซาเนี่ยพอไวรัสกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็นว่ามันอ่อนแอลงแต่อย่างของโควิดนี่ก็ไม่ใช่นะพี่นา
ถูกถูก ใช่โควิดไม่ใช่โควิดดูเหมือนมันแบบมันเจ้าเล่ห์เพทุบายมากขึ้น
อืม
มันเจ้าเล่ห์มาก
จริงแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้แตกมาเป็นกี่ตัวแล้วด้วย
ใช่แล้วก็โดยปกติเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยซาร์สเนี่ย มันยิ่ง mutate มันยิ่งอ่อนลง
อืม
แล้วโดยธรรมชาติของไวรัสที่เราเคยคุยกันเนี่ยมันก็จะไม่อยากจะทำร้าย host มากเกินไปด้วย
ใช่เพราะว่าถ้า host ป่วยหนักเนี่ย
มันก็ตาย
มันจะแพร่เชื้อยากอืม
แต่ว่าไม่ใช่กับโควิด
อืม
เขาก็เลยเนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตว่า มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า man-made experiment หรือเปล่า
อืม
ซึ่งพูดอีกครั้งนะคำว่า gain of function เนี่ยมัน controversial คือมันเป็นที่ถกเถียงกันเผ็ดร้อนมากในวงนักระบาดวิทยาสมัยที่โอบามาสั่งระงับเนี่ยนักไวรัสวิทยาบางคนก็ประท้วงไม่พอใจบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์มากกว่าโทษ คือการทำวิจัยลักษณะนี้แน่นอนมันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุหลุดออกมาแต่ว่าประโยชน์ที่เราจะรู้ธรรมชาติของไวรัสเพื่อที่จะป้องกันชีวิตของมนุษย์หลายล้านคนในอนาคตเนี่ยมันเยอะกว่า
อืม
คือมันเป็นดีเบตฮอตมากในบรรดานักไวรัสวิทยากับโปรเจกต์เนี่ย แล้วก็โอบามาก็สั่ง เขาเรียกว่าชะลอชั่วคราวแล้วก็มาฟื้นอีกครั้งในสมัยรัฐบาลทรัมป์
แต่ทีเนี้ยถ้าผลมันออกมาว่าเป็นทฤษฎีที่สองจริงๆเนี่ยจีนอ่วมเลยนะพี่นะ
แต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุอะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าต่อให้หลุดจากแลบเนี่ยก็ไม่ใช่ความจงใจของมนุษย์
อืม
มันคืออุบัติเหตุตราบใดที่เขายังไม่สามารถหาข้อมูลที่สมบูรณ์มาพิสูจน์ได้ว่ามันมาจากธรรมชาติจริงๆเราก็จะไม่ควรตัดอะไรทิ้งไปก่อนอันนี้คือวิทยาศาสตร์ง่ายๆเลยทั้งหนึ่งทั้งสองเนี่ยยังคงเป็นสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีก็คือว่า
อืม
มันยังไม่มีข้อสรุปที่เป็นจริงแท้แน่นอน
นะก็ต้องติดตามกันต่อเนาะ
ใช่ใช่
ว่าผลจะออกมายังไงหรือจะมีผลออกมาหรือเปล่าด้วยซ้ำ
ใช่ แล้วก็ เรื่องของตัวละครต่างๆเนี่ยก็มีจริงจับต้องได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการเอาไป เขาเรียกปะติดปะต่อไทม์ไลน์เหตุการณ์ต่างๆแล้วก็เลยทำให้ตอนนี้ไอ้น้ำหนักของที่ว่า
อืม
มันจะมาจากแลบหรือเปล่าเนี่ยมันก็มีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเรื่องแก้วอ่ะ
อืม อ๋อเรื่องแก้ว
วันนี้ลิตเติ้ลดูเหนื่อยๆนะ
ดูนอนไม่ค่อยหลับพี่นะแก้วเออ
เป็นไร ห่วงลุงพลเหรอ ถามจริงถามจริงดูข่าวลุงพลจริงปะ
ดูบ้างแต่ไม่ได้ตามขนาดนั้นคือเราไม่ได้ดูข่าวชาวบ้านเยอะอยู่แล้วปกติ แต่ว่าไม่ได้เป็น
ทำไมอะ
FC ไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นนะพี่นา
ไม่พี่
เชียร์ลุงพลปะเนี่ย
ไม่ได้เชียร์ ยังมีคนเชียร์ลุงพลอยู่เหรอ
นั่นน่ะสิไม่น่าแล้วนะ เท่าที่ดูคอมเมนต์ในข่าวนี่คนก็ดูเหมือนแบบ คนก็ดูไม่ชอบแกเยอะนะช่วงหลัง
อ๋อก็ตอนไปอาละวาดนักข่าวแต่ว่าคำถามที่สำคัญที่สุดคือว่า
อืม
สื่อมวลชนจะถูกมองยังไงตอนนี้
โอ้คนก็เขาขุดไอ้ข่าวเก่าๆอะเนอะที่ตัวก่อนนั้นมีการนำเสนอที่พี่นาบอกว่าออกทะเลอะล่าสุดก็มีคนขุดกลับมาแล้ว คนก็ ทัวร์ลงเลย
แต่ก็คงไม่ได้ผลเท่าไหร่หรอกเนาะเอาละ วันนี้ลาไปก่อนเอาแก้ว
แก้วเดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวรอติดตามปลายเดือนปลายเดือน
นี่ส่งไปให้ท่านผู้ชมที่ตอบถูกหรือยัง
เดี๋ยวส่งอาทิตย์นี้แหละพี่นา
ทั้งหมด10 ใบใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวจะขายยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอตามปลายเดือน
ตกลงขายเหรอ
ขาย
นี่เดี๋ยวจะมีเวอร์ชันใหม่หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวมีแต่ว่าต้องให้ล็อตนี้ไปก่อนนะ
ล็อตนี้ทำมาเท่าไหร่
ล็อตนี้เออล็อตนี้เท่าไหร่นะน้องแอน
เราขายของไม่เก่งเลย
200 200 ล็อตนี้199
น้องแอนเราขายของไม่เก่งเจ้ะ
ใช่
ไม่เนียน
เพราะงั้นเราขายไม่เก่งก็ช่วยซื้อหน่อยนะ
หรือไม่งั้นถ้าไม่มีคนซื้อก็เอาเป็นว่าเราก็ตอบแทน ท่านผู้ชมด้วยการถามคำถามแล้วก็ พี่ไม่ยุ่งเกี่ยวดีกว่าเรื่องการเงิน <laughs> ให้ลิตเติ้ลกับน้องแอน เอาละลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เออ ครับสวัสดีครับ